ตายมไตมึง
น้อมกูตกค้อนเบิด มาหาขายของขลัง เมื่อวานนี่งานสามสิบปี ซื้อพระพิฆเนศมาขายฮอดจะบ่คู่กัน เมื่อเช้านี่มาคุ้มซื้ออีกว่าดีหลายขอบบ่มีแนวขายขอไปหางาบ่ยุ่มแหง กับโกบ่มีขาดมามันขายได้เงินแสนกว่า แต่ว่ามือนี่ มีเจไงใจสปอร์ตโทรมาอยากได้ของผัวรักผัวหลง จักสิได้หยังให้เขาอยู่เดี๋ยวนี้หมอกะเสียมาเฮ็ดโล่งท่านจักมันหามันผู้ใดมาลักหมอคอยซื้อมาคู่กันกับหน่วยนี่ หน่วยไหนน้อยหรอก กินแล้วบ่กินซื่อๆลักหอดหมอคน
ของห้างของเพ่ของเตโลกลางของบ่ใจบ่สอยเด้อค่ะ
เขาสิมาเอาของกับพร้อมสิมาเอาของซึ่งบ่มีของให้เขาไอ้ห่า
ของห้างของเพ่ของเตโลกลางของบ่ใจบ่สอยเด้อค่ะ ห่วย หมอผู้ใดมาเหยียบบอกกันนะ
เห็นหมอใครบ่ หยุด โอ้ มึงเห็นหยังนั่น
เอาของห้างมาหาเก็บของห้างขนเป็ดขนไก่ก็เอา
ตบไปนี่สิพ่อโป้งฮอดบันน้องเปลี่ยนพุติ อ่านมึงได้ไปหยัง อยู่ในหมอนั่นกูเขียนไว้นั่น
ก็มีตาบ่อแบน
สี่สิบหกน่ะมึงเห็นบ่
ใช่
อ่าน บ้านเลขที่กูเด่น
ที่อุ้ยเจมีของห้างของเท่ของเตะโลกลางของบ่ใจบ่สอยขายบ่ค่ะ
อย่าสามารถเอาเลี้ยของห้าง อย่าสามารถกวนใจเด้อแหงบ่มีของขายอยู่อารมณ์เสียบ่มีเวลาสิมาหาของห้างมึงจะได้ของห้างมึงคือบ่เอามึง เออเออเออ
ขนเป็ดก็เอา
ได้มือจักบาท
เสียผ้าก็ใจก็เอา
ได้มือจักบาทขายของห้างนี่
ว้ายหมานอยู่ดิหมู่บ้านนี่เขาจัดสามสิบปีคอยแก่ขวดขวดละลิตร
ที่
ขวดขวดละลิตร
มึงอยากได้หลายก็หันบ่
เอาเฮ็ดจังไหนจังสีหมานก็หาของห้าง
มึงเคยเห็นนั่งกวักบ่
ได้คอยย่านคอยได้อมบ้างกระโพก
บ่ได้โอมอีหยัง
เอาคือมาเล่นหาของห้างคือบ่ได้มานั่งกวักจักเจีย ตายว่าแม่นจะตาสิขาดติเนาะ
มึงเคยเห็นนั่งกวักบ่
โอ้ยเคยเห็นพวกนาฏศิลป์เขาเล่นทุกยุคทุกสมัยแต่ไม่ไงตุกกี้มากคุณนา
มือนี่บ่แม่นเรียนในหนูของจริง
ที่
ภาษีมาเซาอีหลีหาแสนบุญกูเอาจังสี่ปันเครื่องกันกูเอาสามแสนมึงเอาสองแสน
ที่
อืม
สนสนสน
มานี่มานี่
ให้เฮ็ดจังไหนก่อค่ะ
มานั่งนี่นี่
นั่งอยู่นี่บ่ได้ตีคนจังเห็น
โอ้ยมัน บ่มีเก้าอี้ล่ะ
เก้าอี้เก้าตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตี
มีเก้าอี้บ่สู เออ
โอ้ยเสียเฮ็ดจังไหนค่ะ
เหตุคือนั่งกวักอยู่ซื่อๆอย่าตีงอย่าปาก สองแสนหุ่นนี้มึง
เฮ็ดจังไหน
นั่งลง
จังสี่ที
โอ้ย อีคนใส่มึง นั่งเก้าอี้แม่ นั่งดีดี
เอาเพิ่นสิบ่เห็น
เห็นยังเออนั่งนั่งแล้วแต่สินั่งสัน
อืม
ยกมือขึ้นมานี่ อย่าให้เห็นคือกูกูเรียนแล้ว
มือใด
มือขวา
ตี
มือขวา
กูถือกแล้วนะ
ใส่มือขวามึง
นี่
เอามือขวากูก็อยู่ข้างนี่สัน
เอาไปเลี้ยนล่อดอโจปีหาพวกนี้ก็บ่ได้ปึกปานนั้นนี่
พอดีพอดี
หืม
กูสิโทษว่าเขามาเอา
อย่าลืมเด้อ
ยัดตี
สองแสนห้า
สองแสนหายุซื่อๆเขาเห็นยังอายุซื่อๆฮัลโหล
ฮัลโหล
เอลอยบอกค่ะ
ค่ะ
ของที่สร้างได้แล้วนะคะ
ว้าตายจริงโอ้ เท่มาแล้วค่ะ
ไปหิวเข่ากับว่าสิย่างไปโล่งท่านอยู่ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอามึงคือว่าโทรศัพท์
บลูทูธ
ดิ
มาบ้านนอกก็มึงดอกเนาะ
ให้โซ่ให้อย่างน้ำมันนี่
ให้ต้องให้ใจ ใส่ค่ะ
ดูสิคะ
อุ้ตาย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 
ไปตาย อุ้ย มึงจักบ้านไหนแม่นยัง
ก็สิเกาคักขังคักเนาะค่ะ
มึงจักบ้านยังนี่
ยังคะ
เบื้องเอา มาหยังสัญญงมือจังสิบ่แม่นเทลี่ทับบี้เด้นี่
นั่งเอิดนั่งเอิด
นั่งกลัว
ขอส้มด้วยค่ะ
ไปส้ม
ใส่ขอจำด้วยค่ะ
เบ้อ
ตาแตกว่าสีค่อยเองค่ะ
อย่ามาทวงนะ
ท่านี่นะคะ
จะเป็นปีเบื้องคักเนาะ กติโพดซะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กระกาบกระบายสุดตัว
ให้กราบให้ไหว
เออ
อุ้ยตายจริง ขอกราบให้เด้อ
กราบโลด
ก็คือแต่ค่ะ
เออ เอาหาหยังกูได้
โป้งไหนแม่ที่ร้อนจะหัวกูติ
บ่ได้โลนเนี่ยน่ะอิทธิฤทธิ์นั่งกลัวศักดิ์สิทธิ์คือจังหยัง
ต้องปลด
นั่นตัวตัวไม่ดีไปหยัง
แม่กูมาเด้อกูบอกแม่กูเด้อ
เบิ่งนี่นี่เบิ่งตีนนี่นี่เขาเกิดตีนนั่งกวักบ่ได้ขันนอนจักนิด
ให้กราบไปเนี่ย
กราบสั่น
จ้า กูตื่นนะกู อุ้ยเฮ้ยทีนี้ถูกแท้ แกเธอได้เป็นหยัง
เจ๊ก็หิวเข่า
เอา
ยัง
น่ากลัวตีนไงตี
บ่เลว
อย่างกันน่ะ
อีหาที่จริงมึงต้องบ่เห็นนี่
เอาเอาไหมไปยัง ไอ้กาเทศสุดท้ายนะเด้อ
เออ
สาธุ
จังกิน
ใส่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  เฮ้ยไม่เห็นนี่เลยยัง
กูเมียเรากลัว ลอย
อืม
กูนายสนอก
เออ
ต้องถวายแกงสังเวยด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวไปอยู่นั่นต้องเลี้ยงเขาสามคาบ ย่ำขึ้นแต่งบอลให้นอน
บ่ได้เอาหยังมาจากอย่างเลยจ้ะ
เอาบ่มีในตีแนวกิน
มีแต่ อันผัวต้มมาม่าให้กินมันเทา
ตี มาเท่าเลยดิ
เอ้ยเพิ่นจะกินมั้งเหรอ
จักแล้ว
ไอ้ฟิล์มเนี่ยนะอยาก
กินยังกินเจ้าของ ตายว่ามึง
ถวายถวายนี่ล่ะ กินซะเด้อแม่เอ้ย
มานี่สิบอกแย่มสีล้างสีนอนแย่มขึ้นนั่น เนี่ยนอนกับผัวอยู่แม่นบ่
อืม
ให้เอานั่งกวกนอนกลาง ไปเอานั่งกวกนอนกลาง
ขอเบิ้งขอเบิ้ง
ขอเบิ่งหยังอีก
ขอเบิ้งหน้ากวักนั่นไหมไหนล่ะว้าว
ใส่เบิ่งแม่
ว่าไม่หล่นแม่โคอีนี่
แม่โก้หยังแม่โก้สาวหยาติ อย่าไปงวกเบิ่ง
ว้าย
บอกว่าอย่าขอเบิ่ง ย่ำ
บอกมา
ย่ำมาเศร้านี่
อืม
ให้ลูกไปหนึ่งเขา
เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมามาเรื่องเขาดำอยู่ว่าไง ขอเบิ้งไหมเนี่ย
เบิ่งหยัง
เบิ้งหน้ากวงไหมไหนล่ะว้าว ผู้ร้ายตายอีก
ยังไหนบ่น้องเงินแสนกู
แม่ค่ะ
เออ
ว่ามันฤาษีป่ะเนี่ย
นี่คือช่วงที่นางผัวกำลังสังเวยอาหาร
เออ ฤาษีมาเขาสีกินนักกวงบ่นะ
บ่ นางผัวเป็นเมียพระฤาษี
ว้ายแม่หลวงคือแม่น้อย
ก็เลย โอ้ยจะสอให้หยังนั่นนี่
ก็อยากเป็นเนาะ อืมเอาไหม ขอทดสอบได้บ่วะ
เอาก็คือสิบอสเซียถึงสิทดสอบหยังนั่นนี่
เอากับว่าเทือเนาะต้องทดสอบด้วยความรุนแรงนี่
ทดสอบอิทธิฤทธิ์เนี่ย
เออ
การกระสุนก็ได้รุ่นนี่
กันได้นะ
เออ
เอาอย่างมานอเหมือนนอ
กระเพาะ
กูว่าแล้ว
กูมีคำสัญญากับผู้ผู้หนึ่งว่าแล้วตอนนี้แหละว่าน้ำลายกูไหล
ภาษาบังกะโพปลอมเมื่อย่าน
เออข่อยก็เห็นอยู่คณะใดก็คือกัน
โอ้แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่แล้วเนาะ
เมียมันคือหลายมันจะเอาใส่ออกเบิดวะนี่
เดี๋ยวอีดีซะเนาะ
มึงตัวเด็ดอีหำ
แต่อีลีแม่กูคงได้กินเงินพยาบาล
ปลอมแท้ตัว
เท เสียกูรุ่น
พอแล้วพอแล้ว
สองแสนทองไว้ในหัวใจมึงหล่น
มาแล้ว กระโพก
ปลอม
ปลอมแท้เด้อ
ของแท้เด้อ
โอ้ยภาษา
กูจะจูดให้เบิ้งอืมย่ายางนี่อย่ากูอยู่มาใกล้ๆนะตายแล้วกันเพื่อนฮักเพื่อนแพง
ที่
ไว้
มันมีอันแท้อันเดียวนี่แหละกูว่า
โทษใจ มึงอย่าว่าอันแท้
เอ็นยังอีกแล้วดิเสียยังอีก
เอาไทยปาก
เอาเมีย ใส่
ใส่มือบ่ได้ที
อุ้ย ใส่โหลดปากบ่ได้ซื้อพ่อบาทดอก
อ่ะมึงตัวกูมึงถือกูแท้ๆเออเออ
ว่านี่ตัวของจริงอสติเก้าขายเพราะหาแสนติ
ขอไทยปากได้บ่
ได้ค่ะ
กันคนของปลอมมึงปากเปื่อย ว่ากันสัน
ปอแตก ปอแตก เสียไปเสียไป
บ่เชื่อ
บ่เสียติ
อันนั้นมันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้
เอา
สาธุเด้อเสด็จพ่อพระพิฆเนศพ่อแก่ฤาษี
ว่าหันหัวเจ้าบังเหรอ ว่ากูใส่เจ้าบัง
มั่งเดียวบ่ได้มีบ่พันพ่อบอกคู่บ่า
มาที่นี่หกบังบ่ฟิว
แม่มึงหัวปังอีเอ็นกว่าบ่บังไหนกับบังหนึ่ง
ทราบละ
อธิษฐานหาพ่อแก้วแม่แก้ว มึงไว้เด้อ
มึงอยากสร้างหยังฮอดบ้านนะเสือบ่
รถเมื่อนั่งกวกลงข้าวหนึ่ง เออ แม่มาคือหมาใช่ปะ
ให้กูร้องได้ไป แกล้งคนกูมากมากเลย ตั้ม นี่
มึงเป็นหยัง
น่ากลัว น่ากลัวมึงติงได้สินะ
โอ้ยอีนี่ตั้งแต่แม่อยู่ร้านซ่อมยังกวักอีบ่สันดอก
จะให้กูจบงามๆเนี่ยสูจบนาฏศิลป์จะสิจบปากบานถอ
อีห่า
มันคือแกนแถวออกแนวไหนแกนตัวหน่วยเอาหลด
เอา แม่นแผ่นดินถล่มจะนั่งตานอนนั่งกวัก
เอาถอ
เออเอา คนตาย ตายนักคนตายนี่แหละ
ออกก่อนหลัง บ่แตก
มาแตก
บ่
กูมาเสียมึงเด้อ
ว่ากระแสที่ทดสอบโพดทดสอบโพดนะอีนี่
เล่นกูเล่นไก่แล้วสูงเบิ้งสนกูแน่ นี่ กูเริ่มจูจะใส่ละกว่า
ใหญ่
เพราะแม่นฉี่กูแตกเลยติ
ใหญ่ ใครว่า เจ้าเกิดมาจากปีแล้วเดี๋ยวนี้
ยี่สิบสอง
คือคุ้มแล้วล่ะ
ตีตายโดนนั่นแน่
ตายด้วย
เจ้าเยอะเจ้าเยอะมากูได้กูจับเที่ยวไม่ได้
เศร้าแม่เศร้าแม่ เศร้าวะ
ได้แล้ว
อืม
คือเตะกูหูจักความเลยตัว คือจังไม่ต่อยดากูล่ะ
ไม่ด่าใส่ๆก่อนเลย
ด่าแต่งานเพิ่น
มี มีจะต่อยไปด่ามึงใส่ๆก่อน
ด่าแต่งานเพิ่นกูเรียนตลกกับพ่อ อาลาเป็นเป็น ขอมัดใจมือหน่อยวะนี่
กันในราคนนี่ที่หนึ่งของจังหวัด
อืม
ได้ฮอด ได้ฮอดถวยผู้ว่า กัน
มามามัดจ่อไอ้นี่แม่
กูกะมาแกล้งคนเนาะ
เอา
จะบอกนะกูมานี่
กูเว้าแหม
โอ้ยบ่เข้าใจเนาะ
เป็นบ้าบ่ได้นี่กูเว้าอยู่ผู้เดียวมึงยังสิมาว่าหน้ากลัวเว้า หน้ากลัวมันแต่เมี่ยงใสอันหน้ากลัวบ่อะไรกูก็บอกแล้วไรหนูส่วนตัวองค์อยู่ในเรานั่น
น่ากลัว
มัดมัด
น่ากลัวพี่บาทกินมาม่ากับมาเบิด
ของแท้นะว่ากูตัวอีกมัดเอาสั่นก็หนี
บ่มัดก็ได้
มัดโดดมันดังคัก
โอ้ย
เอาคือเง่าแท้
เฮ้ย
เอา
ปาดนั่งกลัวกูแล้วตรวจมึงเนี่ยบ่น
อ่ะทดสอบกับทดสอบแล้วผมมีเวลามาเบาหลายใจห่างกันอีกเด้อ
แม่ไทยเอ้ยเตรียมเงินขึ้นโรงพยาบาลเด้อ พร้อมไป พร้อมไปนั่ง
พร้อมกูนั่นพร้อมกูพร้อมแต่มึงหิวขึ้นมาที่แรกแล้ว
กูกับบอกกะอ่ามาอย่าสูถึงดาวมาเนาะบ่เกี่ยวเด้อ
เบิดเวลาเปล่าวะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับรางวัลนี่เด้อ
แล้ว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 แม่แล้ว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 สู้ที่แล้ววะเดี๋ยวนี้
เว้าดีดีฮอดมือเศร้า
อ่ะจูดจูด
กูว่ากูว่าแล้วซะเป็นอย่าง
ตั้งตาให้ร่างว่านหอนยังมาเศร้าได้จ้ะ
นิกกี้ ผู้อยากกินมองหม่ำน้ำกวก
มันมันให้เหรอนี่มึง
เอ็ดกับเอ็ดกูข้าคนมึง
แต่ทีนี้เขาเออว่าเท่าไรสัวไหล
แม่มึงจี กูบ่เรียนแม่มันน่เป็นเจ้าเสียแต่มันเป็นสิได้ผู้ใดมาเรียนที่ตลก ใส่บันไดอยู่ใจ
หลีกทางให้เธอเธอมากระเทยลอย
พี่ พี่ พี่ไปเอาเงินซะก่อน
ถ้าไปสิเอาเด้อกูบ่เอาแม่มันดอก
เออกูเอาแล้วจ้ะบ่เอากระซังมามา
กูเอาได้จ้ะ
มึงมาให้ยัง
มึงรู้ได้ไง ที่เห็นซ้ำเงินนี่ที่กูเป็นหัวหน้าตลก
กระซังว่าหนาบ่เคย
ที่ไหนไปเอาผิดกันกับกูรอด
บ่เคยเห็นเงินกูจักเดียวกูมาสะอ่อน ให้มันเต็มหม้อแล้วค่ะครู
คันว่าได้ใบห้าร้อยยาว
เหี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้ยเป็นฟาดร่องให้ใบร้อยวะนี่เมีย
เอามันว่า
ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
อีนี่คือเปียงเอาเปลี่ยนเถอะ
ขึ้นเลยฉัน ขอบคุณค่ะคุณแม่
กระสันกูจะได้เฮ็ดบ้งหมอลำที่เขาจะยุกกับกี่ไก่นี่
ไว้ใจ
ไม่เฮ็ดจังไหนพ่อแม่กูพาเฮ็ดก็ต้อง
มัน
ป้าที่โทษคันแน่จริงล่องซื้อน้ำในเฟซนั่น
มัน
ไปเอ้าเจ้าเรียน
กลับมาจะชนบุรีกูแหกกีตาตื่นมาจะเศร้าไม่กิมตัวกูสู
ค่ะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและกระเด้อที่ติดตามน้ำเบิงจนหอดมาที่นี่เอาปนี้ม้วนต่อแล้วก็เข้ากับส่วงลำเดืองต่อก่อนจ้า